รีวิวนะครับ ตัว BYD ATTO ทรี นะครับ เวลาเราเปลี่ยนช่วงล่างเนี่ย จะหมดกี่บาทนะครับ คือของเดิมเนี่ย ผมใช้มาประมาณ สองแสนสามหมื่น กิโลแล้วนะครับ ทีเนี้ยมันหมดประกันไปแล้ว ทีนี้ก็เลยว่าจะไปเปลี่ยนช่วงล่าง คือขับเส้นทางปกติครับ เวลาเจอลูกระนาดเล็กๆเนี่ย ผมรู้สึกว่าผมได้ยินเสียงแบบแกะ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 เบาๆที่ที่ที่ล้อหน้าอะไรเงี้ยครับ ผมก็เลยแบบเอ้ยเทียบกับไมล์รถแล้วเนี่ยมันน่าจะถึงจุดที่ต้องเปลี่ยนช่วงล่างแล้วอะไรเงี้ย ผมก็คิดคิดเองนะ ผมไม่มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับรถมากนะ ผมก็เลยแบบ อ่ะ ลองไปถามศูนย์ตอนแรก ศูนย์เขาก็บอกว่า อ่า ไอช่วงล่างเนี่ย น่าจะอยู่ราวๆสองหมื่นกว่าๆ คือผมไม่แน่ใจรายละเอียดนะ คือผมแค่ถามพนักงานแบบว่า เออ ถ้าผมอยากจะเปลี่ยนช่วงล่างเนี่ย ค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่ตีคร่าวๆได้ไหมอะไรเงี้ย คือผมไม่ไม่ได้รอแบบให้เขาทำใบเสนอราคานะครับ น่าจะอาจจะแหลกสักแปดเก้าพัน แล้วก็มีส่วนอื่นๆด้วยรวมค่าแรงอะไรเงี้ย ก็ราวๆสักสองหมื่นที่ที่ผมแบบได้ยินจากน้องพนักงานมาเนอะ ทีนี้ผมก็รู้สึกว่าเอ้ยมันมันหนักไป ผมก็เลยอยากจะหาแบบซื้อจากที่จีนหรืออะไรเงี้ย แล้วก็มาเปลี่ยนให้ร้านข้างนอกเปลี่ยนเองอย่างเงี้ยครับ ว่าเอ้ยราคามันจะเท่าไหร่ ทีนี้ผมก็ไปไปหาค่าอะไหล่มาครับ ก็ราวๆสัก คือเฉพาะค่าของอ่ะ คือผมได้ราคามาประมาณสาม สามพันกว่าบาท ทีนี้พอได้มาปุ๊บผมก็เลยเอ้ยงั้นนั้นผมหาร้านเปลี่ยนดีกว่า ผมก็เลยโทรแถวแถวบ้านนะครับว่ามีอู่ไหนรับเปลี่ยนบ้าง ซึ่งก็แต่ละอู่ก็จะราคาไม่เท่ากันเนอะ บางอู่ก็ สองพันห้าร้อย สามพัน บางอู่ก็ สี่พัน ก็มีนะครับ คือส่วนใหญ่ที่ผมสังเกตคือเขาอยากเขาอยากขายช่วงล่างของเขาเอง ทีเนี้ยไอ้รถรถรุ่นเนี้ยผมถามโทรไปแรกๆอ่ะ พอรู้ว่าเป็นรถไฟฟ้าเขาจะบอกเขาไม่มีอะไร คือมันหายากมากเลย แต่ว่าถ้าเรามีอะไหล่แล้วไปให้เขาติดตั้งเนี่ย ที่ที่ผมได้ราคาใกล้ๆบ้านผมเนี่ยมันอยู่ที่ สองพันห้าร้อย ทีนี้ก็มีประมาณผมโทรไปอ่ะ ประมาณ หกเจ็ด อู่ได้ ก็เลือกมาอู่หนึ่ง ตอนเลือกก็ดูจากรูปอ่ะ เห็นมันเอ๊ะมันดูเป็นอู่ใหม่ แล้วก็อ่ามีมีเครื่องตั้งศูนย์มีอะไรเงี้ย ผมก็เอ๊ะเอาอู่นี้แล้วกัน แล้วก็ไม่ไม่ไกลบ้าน ก็ได้มาราคาประมาณ สองพันห้าร้อย โอเค ผมก็อ่ะอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวดูรูป นะมันก็จะมีคือผมผมเรียกไม่ถูกนะว่ามันอะไรบ้างมีปีกนก มีลูกหมาก แร็คอะไรก็ไม่รู้อะไม้ตีกลองหรืออะไรเขาเขาเรียกเขามีศัพท์ของเขาอะแต่ผมไม่รู้ประมาณเกือบสิบสิบกว่าชิ้นมั้ง ที่ที่ได้มานะครับทั้งทั้งเซตที่ผมจ่ายไป ก็หลังจากนั้นเนี่ยผมก็มาให้ อู่เขาติดตั้งเสร็จปุ๊บ ปรากฏว่าไอ้อู่เนี้ยเขามีเครื่องตั้งศูนย์นะแต่ว่าเซ็นเซอร์เขาอะ เสียเขาก็เลยแนะนำให้ผมอะไปตั้งศูนย์ที่อู่ใกล้ๆ ไปร้านที่สอง ทีนี้ตอนตอนตั้งศูนย์อะ คือน้องเขาไปยืนอยู่หน้าหน้าจอกันพักหนึ่งครับไอ้หน้าไอ้หน้าจอเนี้ย เหมือนมันมีรุ่นรุ่นของรถเนอะ แล้วเหมือนกับ น้องเขาไม่มีรุ่นรุ่นของรถไฟฟ้า BYD มั้ง ตอนแรกผมยังไม่เข้าใจหรอกว่าเขาทำอะไรกัน ก็ปรากฏน้องเขาเลือกรุ่นอะไรไปก็ดูผมมองไม่เห็นนะครับแล้วก็มันตั้งมันน่าจะตั้งไม่ตรงมั้งพอตั้งเสร็จปุ๊บ เขาก็ไป test รถ อ่ะ ไอตอน test รถอ่ะผมก็เปิดแอปเช็คด้วยนะว่าไอ้รถมันไปวิ่งไปที่ไหนบ้างช่างอ่ะเขาขับไปที่ไหนบ้างนะครับใช้ความเร็วอะไรเท่าไหร่แล้วก็ดูผ่านกล้องนะที่มีแอปผมเคยรีวิวไปแล้ว ก็จะเห็นว่าอ่ะเขาขับไปยังไงความเร็วเท่าไหร่เนอะเส้นทางไหนบ้างนะครับ ก็พอร้านที่สองเนี่ย เขาไปเช็คมาแล้ว สองรอบนะผมให้เขาเช็คทำแล้วสองรอบปรากฏว่ามันมันไม่หาย คือมันก็ยังยังกินซ้ายอยู่ ผมก็ ไม่รู้ทำไงแล้วตอนนั้น โทรไปหาศูนย์ ก็กล่าวว่าเอางั้นงั้นให้ศูนย์ช่วยเช็คละกันเขาก็บอกว่าให้ไป ไปติดต่อร้านร้านยางด้านนอกได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องมาที่ศูนย์อ่าโอเค ทีนี้ผมก็เลยขับไปร้านแรกเป็นร้านร้านชื่อดังอ่ะ ร้านแรกเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่มีข้อมูลไฟล์ของไอ้ไอ้รถคันนี้แนะนำให้ให้ไปที่ศูนย์เขาสามารถเสียบ เสียบคอมพิวเตอร์แล้วตั้งอะไรได้เลยผมก็ไม่รู้อ่ะนั่นแหละ ก็งงเหมือนกันเพราะว่าศูนย์บอกไล่ผมให้ไปทำอีกที่นึง ไอ้อู่นี้ก็บอกให้กลับไปทำที่ศูนย์ ก็ โอเคไม่เป็นไรผมไปอีกร้านนึง ก็ไปไปร้านที่สามอ่าเขาก็ทำให้นะครับเขาก็จะถามว่าเอ้ยผมไปทำอะไรมาอยู่ๆมาตั้งศูนย์ผมก็แจ้งเขาไปครับผมมีเปลี่ยนเปลี่ยนช่วงล่างมาอะไรเงี้ย แล้วก็ไปตั้งศูนย์ที่ร้านข้างนอกมาแล้วปรากฏว่ามันมันยังกินอยู่ ก็เลย ฝากช่วยเช็คให้หน่อยว่ามันมันเป็นที่อะไรเงี้ยครับน้องเขาก็โอเคครับอัธยาศัยดีก็ก็ดูให้นะครับเขา เขาบอกว่าร้านเขามีมีไฟล์ของไอ้รถรถคันนี้เขาก็เปิดขึ้นมาแล้วปรากฏว่าไอ้ค่าที่เช็คศูนย์อะไรของเขาอ่ะมันแดงเกือบทั้งหมดเลย น่าจะเป็นไอ้ไอ้ร้านแรกเนี่ยน่าจะแบบไม่มีข้อมูลเลยเขาก็ตั้งไปแบบให้มันตรงในตามความรู้สึกเขาอย่างนี้มั้ง แล้วก็พอมาร้านนี้ปุ๊บเขามีไฟล์ให้นะก็ ก็ตั้งค่าใหม่ พอตั้งเสร็จเรียบร้อย เขาก็เทสแล้วก็มาส่งรถให้ผมเนาะ ผมก็ลองมาขับดูปรากฏว่าเอ้ย มันก็ยัง ไม่เหมือนเดิม ไม่เหมือนก่อนหน้า คือมันรู้สึกว่ามันกินอยู่อะไรเงี้ยครับ เขาก็ แนะนำบอกให้ไปเปลี่ยนยางครับ เพราะว่าไอเนี้ยมันตั้งศูนย์เรียบร้อยแล้ว ค่ามันตรงแล้ว แต่ที่มันกินเนี่ย มันเป็นเพราะยาง ผมก็ไปหายาง แต่นี้ยางอ่ะ ถามที่ร้านเขาอ่ะมันค่อนข้างราคาสูง ก็หลักหมื่นอะไรเงี้ย ผมผมผมยังไม่พร้อมนะ ผมก็เลยแบบไปหายางเขาเรียกอะไรยางถอดอะ ยางถอดสภาพดีๆอะปีใหม่ๆหน่อยมีดอกลึกๆหน่อยอะคือผมก็กะว่าใช้แค่แบบ สามหมื่นสี่หมื่นโลแล้วค่อยเปลี่ยนอะผมไม่ได้ขับเร็วมากอย่างเงี้ยนะครับ ก็ไปเปลี่ยนยางมาก็ได้มาราคาไม่แพงนะครับ พอเปลี่ยนมาเสร็จปุ๊บผมก็ ลองขับก็ปรากฏว่าเออมันก็ยัง ไม่หาย มันยังกินอยู่ดี คืออาการกินอะเหมือนกับ บางครั้งถ้าผมเร่งคันเร่งนะครับ มันจะออกไปด้านขวา พอปล่อยคันเร่ง เหมือนมันกลับมาด้านซ้ายอะไรเงี้ย ตอนนั้น ท้อแหละ คือเหมือนกับว่าเอ้ยลูกนี้กู เปลี่ยนศูนย์ที่เดียวก็จบอะไรเงี้ย แต่นี่มันมันเยอะแล้ว นี่มาหลายร้านแล้วเงี้ย แล้วมันก็ยังไม่จบนะครับ มันก็เครียด ก็ ขับมาที่ร้านร้านเดิมนะครับ บอกเอ้ยผมเปลี่ยนยางมาแล้ว มันยังไม่หาย อ่ะนี่ เขาก็บอกผมว่า <laughs> เป็นที่แร็ค ให้เปลี่ยนแร็คเปลี่ยนยอยอะไรเงี้ยอีก ผมก็โอ้ ไม่จบ ตอนนั้นแบบโอ้เริ่มแบบ เริ่มเครียด เริ่มไม่สนุกแล้ว เพราะมันมันก็ หลายรอบแล้วเสียเยอะ อันนี้เดี๋ยวเป็นเป็นตัว คลิปที่อยู่ในกล้องที่เขาบอกผมเนาะ
อ่ะเราจะไปไล่ดูครับ ไม่แหลกก็ยอย มีอยู่สองอย่างเนี่ยเนี่ยดังก็แคกก็แคกอยู่ขนาดนี้ ฮะอาการหนักอยู่
ไม่แต่แต่แต่ดังอ่ะก็ก็พอเข้าใจแต่เวลาขับตรงๆอย่างเงี้ยครับมัน
ฮะ อ่ะ มันมันดังมันคือมันหลวมครับพี่พี่ยังไงว่าพี่ไม่มีทางวิ่งตรงได้ครับ เพราะว่าถ้ามันดังก็คือช่วงล่างหลวม ช่วงล่างหลวมไม่มีทางวิ่งตรงครับ ก่อนหน้านั้นพี่อาจจะไม่บอกว่าวิ่งตรงได้ก็มันอาจจะไม่เป็นแรง แต่ตอนนี้แรงแล้วครับถ้าขนาดนี้คือแรงแล้ว ตั้งศูนย์ยังไงก็ไม่มีทางตรงครับ ตั้งตอนที่ตั้งก็คือเข้าค่า พอวิ่งลงมาเนี่ย มันก็หลวมมันก็ขยับ หาออกไปหน่อยนึงก็ขยับฮะเพราะนั้นเนี่ยยังไงก็ไม่มีทางตรง
ครับ ก็คือ โอ้นี้เขาก็เลยบอกให้ผมอะ ไปเปลี่ยนแร็ค โอเค ผมเปลี่ยนยางแล้วไม่หาย ก็ต้องก็ต้องเปลี่ยนแร็คแล้วล่ะ ทีนี้ก่อนก่อนที่ระหว่างที่ผมหาหาแร็คนะคือแบบโทรเยอะมากแล้วมันไม่มี แทบจะทุกร้านนะครับ ไม่มีของ โทรหาศูนย์ก็บอกก็ต้องต้องรอของอะคือมันไม่ได้เลย แล้วณตอนนั้นอะผม เหมือนจะขับรถแทบไม่ได้อะคือมันมันกินแล้วมันแบบ มัน ขับไม่สนุกแล้วกัน มันเหมือนมันไม่ธรรมชาติอ่ะ คือต้องคอยให้มันแบบ มันเลี้ยวเองอ่ะ มันเบี่ยง ผมบอกไม่ถูกเหมือนกัน แต่แบบเออ ผมอยากเปลี่ยน ผมยอม จริงๆยอมจ่ายที่ศูนย์แหละตอนนั้นอ่ะ แต่ว่า คือมันต้องรอคิวเนอะ มันไม่ได้เลย โอเค ผมก็เลยแบบ งั้นก็ต้องหาแร็ค มือสองหรืออะไรก็ได้เงี้ย ผมก็ โทรเช็คกับเป็นสิบสิบอู่สิบสิบที่เลย ไอ้พวกอู่ที่แบบทำช่วงล่างอะไรเงี้ยครับ ตาม Facebook อ่ะ มันขึ้นมาโฆษณาอะไรเงี้ย ผมโทรเช็คเยอะมาก มีอู่หนึ่งเขาแนะนำว่าให้ให้มามาเช็คกับเขาก่อนได้ฟรี มาดูก่อนว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นที่แร็คก็ได้นะอะไรเงี้ย ผมก็เข้ามาเนอะ มันเป็นการเช็คแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ เช็คแบบโยกโยกอ่ะ มันจะโยกแบบประมาณนี้ เนี่ยมันจะโยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวา อ่า เพื่อจะดูเสียงว่ามันมันเป็นจากอะไรอย่างเงี้ยครับผม อ่า ทีนี้เขาก็บอกว่ามันมันก็ ไม่ ไม่ชัวร์มากนะ แต่ว่ามันก็มีแร็คมันก็มีเสียงกึกกึกเล็กๆอย่างเงี้ย มันก็ยังมีอยู่ก็มีส่วน แต่เขาก็ไม่ได้แบบโอ้โหฟันธงมากมายนะ ส่วนช่วงล่างอื่นๆอ่ะมันเขาบอกว่ามันก็ยังมันปกตินะ เพราะมันทำมาแล้วมันก็แน่น วิธีการเช็คที่ผมสังเกตอ่ะก็คือเขา เขาจับล้อบิดซ้ายบิดขวาบิดขึ้นบิดลงอะไรเงี้ยมันก็ดูแน่นหมดนะครับ ก็เลยสันนิษฐานกันไปว่าเป็นแร็คอันนี้ตอนที่เขาบอกผมก็มีวิดีโอ
ถ้าพวกแหลกมันจะไม่ค่อยเจอ
มันต้องขับอย่างเดียวนะ
ใช่
แต่ว่าพวกนี้เริ่มโอเคแล้วไม่ค่อยมีเสียงแล้ว
ถ้าเป็นพวกยางรัดธนูมันเจอ แต่มันก็มีสะเทือนนะ เนี่ยพี่กึกกึกเนี่ย
ตัวไหนอันนั้นตัว ที่เพิ่งเปลี่ยนมาเหรอมีจะเชิญ
ที่ตัวแหลกอะ ในตัวแหลก
อ๋อเป็นตัวแร็ค
เนี่ยเนี่ยพี่พี่มาลองจับ มันอาจจะไม่ได้ยินเสียง
น่าจะเป็นที่แร็คเหมือนกันผมก็เลยตัดสินใจโอเคถ้าต้องซื้อก็ ก็ซื้อก็ได้มา ห้าพันกว่าบาทนะครับก็เป็นแร็คแร็คตัวนี้ ทีนี้พอได้แล้วก็ต้องหาร้านร้านติดเพราะว่าไอ้ร้านที่ผมรับมาคือเขาขายอย่างเดียวเขาไม่รับติดตั้ง ก็ หาหลายที่ส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยไม่ค่อยอยากรับติดตั้งคือเขาเขาจะขายเองเนาะสำหรับใครที่ที่ซื้อมาแล้วจะให้ร้านติดตั้งก็พิจารณากรณีนี้ด้วยนะครับ ทีนี้ผมก็ได้ร้านหนึ่งเขาเขาเหมือนกับว่า เอามาดูก่อนละกัน เผื่อมันไม่ได้เป็นที่แร็คคือเพราะว่าผมเล่าอาการเขาไปอ่ะเขาบอกมันก็ไม่ไม่เชิงว่าเป็นแร็ค เขาก็เลยอ่ะลองลองมาเช็คก่อนก็ ก็มาเช็ค ก็จะเป็นอู่ที่เจ็ดละอันนี้ ตอนเช็คเสร็จก็เหมือนเหมือนที่อื่นนะครับ มันก็ไม่ได้ confirm ซะทีเดียวว่ามันจะเป็นที่ rack แต่ส่วนอื่นอ่ะมันมันแน่นหมด เขาก็ใช้วิธีการเดียวกันครับ ขยับล้อนะ เหมือนกันหมดเลย ทีนี้ตอนที่เขาเรียกผมไปคุยอ่ะใต้ท้องรถอ่ะ มันก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรไอ้ปีกนกมั้ง ไอ้ตัวเนี้ยครับ ไอ้ปีกนก คือผมอ่ะ ก้มไปแล้วเอามือไป ไปจับปีกนกมั้ง แล้วก็คุยกับเขาอ่ะ แล้ว ขณะที่คุยอ่ะเหมือนกับผมก็ กดน้ำหนักมือเนอะรู้สึกเอ้ยมันปีกนกมันขยับว่ะเล็กๆผมรู้สึกก็เลยแบบให้ให้เขาช่วยดูหน่อย ก็ปรากฏว่า มันเป็นไอ้ตัวเนี้ยแหละที่มีปัญหา
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองอ่ะ ถ้าขันมาไม่แน่นพี่ยกให้เลย อ๋อ โอเคครับ
ท้ายที่สุดอ่ะมันมาจบแค่เนี่ย มันขันไม่แน่น มันเลยทำให้ ผมขับแล้วมันมันเป๋อะบางทีแบบเร่งแล้วมันก็เป๋ขวาพอเบรกมันก็เป๋ซ้ายอะไรเงี้ยครับสุดท้ายเนี่ย คือพอผมขันอันนี้เสร็จใช่ไหม เสียงไม่มีเงียบกริบ แล้วก็ศูนย์ตรง คืองงมากแล้วเราไป เราไปทำอะไรตั้งเยอะตั้งแยะทั้งที่จริงๆแล้วอ่ะปัญหามัน มันแค่อันนี้เองอ่ะ ผมก็เลยแบบ เออ อยากมาแชร์ประสบการณ์นะสำหรับใครที่แบบ อยาก save ตังค์นะไม่ได้ไม่ได้เอาเงิน ไปที่ศูนย์นะครับ แล้วมาดูคอร์สที่ผมจ่ายทั้งหมดนะครับอันนี้ผมผมเบอร์ชื่อร้านไว้แล้วกันนะครับผมทำอะไรบ้างนะครับก็คือรอบแรกเนี่ยผมผมซื้อ ช่วงล่างนะ สามพันสามร้อย นี่ใช้คูปองส่วนลดก็คือจาก Shopee อ่ะบอกเลย นะครับซื้อมาเสร็จปุ๊บอ่ะผมก็ไปหาร้านติดตั้งเนอะ สองพันห้าร้อย บาท แต่ว่าร้านติดตั้งนี้เขาไอ้เครื่องเครื่องตั้งศูนย์เขาเหมือนเซ็นเซอร์เขาชำรุดมั้งเขาก็เลยแนะนำไปไปตั้งศูนย์อีกที่หนึ่งอ่ะผมก็มาทำนะก็สี่ร้อย เนี่ยจริงๆถ้าเขาขันแน่นตั้งแต่แรกนะ มันควรจะจบที่ราคาเนี้ยประมาณ หกพัน กว่าบาทถึงจบแล้วช่วงล่าง แต่บังเอิญว่ามันมันไม่จบไงพอมันไม่จบปุ๊บอ่ะผมก็ต้องไปตั้งศูนย์รอบที่สองอีกร้านหนึ่งก็โดนไปอีกห้าร้อยห้าสิบ พอเสร็จแล้วเขาบอกให้ผมไปเปลี่ยนยางโอเคผมก็ไป อันนี้ผมได้มาราคา สองพันห้าร้อย เป็นยางมือสองนะยางเปอร์เซ็นต์ แต่ดอกดอกโอเคเปลี่ยนยางเสร็จกลับไปหาร้านตั้งศูนย์อันนี้ ปรากฏว่าเขาบอกเป็นที่แรกอีกโอเค ผมก็ไป ซื้อแร็คมา <laughs> จัดไปอีก พอซื้อแร็คเสร็จปุ๊บ ปรากฏว่าเออมันมาเช็คที่หลังนะว่ามันไม่ใช่เป็นแร็คก็เลยตอนนี้แร็คผมยังเหลืออยู่ยังไม่ได้ใช้นะครับ อันนี้ก็คาไว้ยางก็เปลี่ยนแล้วก็ถึงอาจจะถึงรอบเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนไปครับ ก็ สรุปนะครับผมโดนไปประมาณ หมื่นห้าพัน นะแต่ หมื่นห้าพัน โดยที่แร็คผมยังยังอยู่นะถ้าผมติดตั้งแร็คก็อาจจะโดนอีกประมาณสัก พันพันกว่าบาทพันสองอะไรประมาณนี้ครับค่าติดตั้งแร็ค เจออู่แล้วที่เขาเขายอมติดตั้งให้นะครับประมาณพันสองค่าแรง แต่ผมยังไม่ได้เปลี่ยนนะผมยังเก็บนี่ไว้ก่อนเพราะว่ามันยังโอเคอยู่นะครับ ก็ถ้าอันนี้ผมเขียนไว้นะถ้าเส้นผมไม่บังภูเขาเนี่ยเหมือนกับไอ้แค่แค่ปีกนกอะนิดเดียวอะ ทำให้ผมต้องไปนั่งเสียเงินวนอะไรไม่รู้ไม่รู้กี่รอบอะ เออสุดท้ายเนี่ย ถ้าทำจริงๆอะผมว่า หกพัน กว่าบาท เจ็ดพัน อะเอาอยู่สำหรับติดตั้งเปลี่ยนช่วงล่างเนอะร้านนอกนะคุณภาพอันนี้ผมไม่รู้อะผมมองว่า ก็เป็นรถจีนอะใช้อะไรจีนแล้วมันทำไม มันจะแย่กว่าเดิมหรืออะไรมันคงสู้ญี่ปุ่นไม่ได้ผมก็ยอมรับแหละแต่ว่าผมก็ ถือว่าใช้ได้ ก็ใช้ไปก่อนนะมันอาจจะเสียก็ได้ถ้ามันเสียเร็วผมจะมาอัปเดตนะผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเสียเร็วแค่ไหน แต่ของเดิมก็ก็ใช้มา สองแสน กว่าแล้วนะครับก็ยังโอเคอยู่ แล้วก็ อ่ะโอเคก็ประมาณนี้ครับ ผมไม่มีประสบการณ์นะแต่ถ้า ทั้งหมดนี้ ไมล์สองแสนสามหมื่นกิโลแล้วเนี่ยถ้าเกิดผมจะเปลี่ยนแค่ชิ้นเดียวนะผมจะเปลี่ยนอีนี่แหละผมว่าที่มาของเสียง ตัวอื่นผมว่ามันก็ยังฝืดๆนะ แต่มันเป็นฝืดด้วยด้วยแรงมนุษย์ไง แต่ถ้าเป็นรถอาจจะแบบไม่ฝืดก็ได้